ถ้าหากว่าคุณเป็นคนหนึ่งนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายในครอบครัวใช่ไหมชีวิตคู่เนาะพูดถึงเรื่องชีวิตคู่ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังโทษค่ะ โทษเมียโทษผัว เป็นเพราะเธอนั่นแหละที่ไม่หาเงินช่วยฉัน ที่ทำให้การเงินของครอบครัวของเราเป็นแบบนี้คุณกำลังเป็นแบบนี้อยู่ไหมคะ ครูอยากจะมาเล่าให้ฟังนะคะ ประสบการณ์ที่ครูเคยเจอมาครูก็เจอมาเหมือนกันค่ะทุกคนค่ะครูจะไม่พูดเยอะนะเพราะว่าคลิปมันแป๊บเดียวก็3 นาทีละนะให้เราหยุดโทษกันนะ หยุดโทษแล้วก็ไปมองหาช่องทางหาเงิน เช่น เรามีลูก ที่ยังไม่ได้โตมากพอเราต้องเลี้ยงลูกใช่ไหม แล้วเรามีปัญหาสุขภาพไหม นั่นแหละเรายิ่งต้องหาอาชีพที่มันไม่ได้หนักมันไม่ได้เหนื่อยสำหรับตัวเราทำจริงๆแล้วในโลกใบนี้ มันไม่ได้ว่ามี แต่เป็นอาชีพที่มันหนักๆแล้วมันได้ตังค์ มันมีอาชีพที่สบายๆแล้วได้ตังค่าแรงวันละ300 400หรือค้าขายก็ได้เอาที่เราลองมองตลาดก่อนว่า เหมือนครูเนี่ยครูลองทำอะไรหลายอย่างแต่ผลสุดท้ายมันคือขนมฝักบัวมันตอบโจทย์ลูกค้าเว้ยนะเราก็เลยบอกว่าเฮ้ยต่อไปนี้เลิกขายไม่ได้แล้วแหละขายได้กำไรวันละ200อ่ะ หรือวันเว้นวัน ได้200ได้300ก็ดีใจละแล้วก็ตั้งใจเก็บเงินเอา อย่างเงี้ยค่ะ อย่าพยายามเอาสมองฝั่งเนี้ยมา แบบ ให้เราแบบบอกเขาว่า เลิกไปคิดถึงเรื่องอดีตเถอะ ให้อยู่กับสมองฝั่งขวาเถอะ จินตนาการ คิดถึงสิ่งใดอ่ะสิ่งนั้นมันจะเกิดขึ้นกับเราอ่ะ ใช้กฎแรงดูดใน17วินาทีเหมือนที่ครูบาอาจารย์สอน โปรแกรมจิต อยู่บ่อยๆเรื่องเงิน เงินหลั่งไหลเข้ามาทั้งวี่ทั้งวันทุกทิศทุกทาง มีเหลือกินเหลือเก็บพอสวดพระคาถาเงินล้านเสร็จใช่ไหมเพื่อนๆ ให้นั่งสมาธิแล้วตั้งจิต อยู่ตลอดเวลา อธิษฐานจิต แล้วก็ ปล่อยวาง อย่าไปเสพ เรื่องราวลบๆเด็ดขาด ถ้าเสพมันจะดึงดูดเรื่องนั้นเข้ามาในชีวิตของเราคุ้มไหมล่ะ วันนี้เราอยากได้เงินน่ะ เราไปเสพเรื่องราวที่มันไม่ดีมันจะเกิดขึ้นในชีวิตเรามันเป็นจริง ไม่ต้องเชื่อ ก็ลองสังเกตชีวิตตัวเองดู ถ้าอยากให้การเงินดีขึ้น ใน14วันนี้ ก็ลองเชื่อครูดูเชื่อครูลุงดู